อ่ากราบสวัสดีนะครับน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาเสริมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มารีวิวทีมด้วยนะครับ ตอนนี้มูลค่าก็ขึ้นเป็นนะครับ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ ไปดูนะครับว่าเราจะเสริมทัพกันกับตัวอะไรนะครับ อ่าที่นี้ซื้อนะครับ ก็เป็นนะครับผมนี่นะครับลาลัสนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารับ รับเงินก่อนนะครับ ใช้คูปองมีห้าใบก็เอา ยี่สิบพอนะครับผมไปนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็เรามารับธรรมดา นะผมนี่นะครับเราจะมารับ ตัวนี้กันนะครับผมนี่นะครับลาลัสนะครับทำไมถึงซื้อลาลัสนะครับ ก็เพราะว่านะครับ มันเป็นตัว limited นะครับ ผมก็ซื้อไว้ก่อนนะครับ เผื่อมันราคามันขึ้นนะครับ ผม อ่านะครับ ก็นะครับทีมนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาลาลัสไปเข้าทีมนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ ทีมของผมก็มูลค่า สี่แสนสามหมื่น ล้านแล้วนะครับ ผมนี่ทีมของลุงก็ สี่แสนสามหมื่น ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้นะครับมีก็มีฟูตำนานนะครับผม ตำนานก็มี เยอะนะครับอ่าเดี๋ยวเราลุงลงไปนับตำนานก่อนครับว่าลุงมีกี่ตัวนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับลุงมีตำนานนะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นในทีมนะครับสามสิบห้าตัวนะครับ ย้ำนะครับสามสิบห้าตัวนะครับผมนี่ก็ไล่ไปครับโรนัลดินโญ่นะครับปีเตอร์เช็คจาบี้ โอเว่นนะครับฟิลิปลามเปียโลนะครับเซอร์ราดนะครับบูโยซนติเบอร์เคมริวาลโดนะครับคานาวาโรเคมเบเวรี่เวรอนเปอร์ตีนะครับลิตมาเน่นกัตตูโซกวาดิโอลาเทเซเกเดโกซาบอต้าปิเรสเอชดีโคนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็ลาลัสนะครับผมโอโกชากลีเนวิลเจมี่คาเลเกอร์เดโอชิอากาตะนะครับผมโรบี้ฟาวเลอร์เปาเลต้าแฟรงเดอร์บัวนะครับ วิตอร์ไบย่านะครับไบอันเลาดูฟนะครับดาวิดซีแมนนะครับผมอ่านะครับสามสิบห้าตัวนะครับตำนานของลุงนะครับ ก็มีตำนานอยู่ สามสิบห้าตัวแล้วนะครับบวก ทีวายด้วยนะครับก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็พวกนี้นะครับอ่า โอเคนะครับอ่าทำไมลุงต้องมาซื้อลาลัสนะครับก็ลาลัสมันเป็นตัว limited นะครับผมซื้อไว้ก่อนนะครับ เผื่อราคามันขึ้นอีกนะครับผมก็ซื้อไว้เป็นอะไรได้นะครับ เอฟ พี ก็น้อยนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับผม อ่าโอเคนะครับสวัสดีครับ